สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนครับพี่น้องวันนี้มาหาน้องนาริตะครับพี่น้องแล้วก็เอาเค้กมาเป่าอยู่โรงพยาบาลน้ำครับพี่น้องข้างในนี้ก็มีสตรอเบอรี่ ของโปรดลูกสาวนะครับเห็นไหมฮะข้างในเป็นสตรอเบอรี่ของโปรดลูกสาวแล้วก็เค้กมิกกี้เมาส์ นะครับคือน้องเป็นอิสุอิสัยตอนแรกว่าจะมารับน้องไปนั่นแหละไป งานวันเกิดคุณพ่อที่ขอนแก่นทีนี้มันไม่กลับไปได้ไปเพราะว่าเออพ่อน้องป่วยกระทันหันนะครับผมในวันเกิดของคุณพ่อมืออื่นนี่น้องป่วยเมื่อวานนี่ก็เลยว่างั้นเอาเค้กมาเป่าที่ห้อง ห้อง admit นะครับผม ที่น้องนาริตะอยู่นะครับโรงพยาบาลที่มุกดาหารนะครับพี่น้องก็ รอบนี้ก็คงจะเป็นโตเกียวไปคนเดียวครับนาริตะก็ต้องรักษาตัวก่อนที่นี่นะครับ
ชูชูชู
นาริตะครับ สามศูนย์เก้าชั้นสามด้วยเนาะ
สามค่ะ มากี่วันแล้วนี่
มาตั้งแต่สองวันแล้วครับเนี่ย
เนี่ยจะมาเป็น ชั้นสาม
ให้นาตีนอนพอมาจากกรุงเทพพี่น้องของเด่นจาก เอฟ ซี ก็หอมอันนี้ เอฟ ซี ฝากมาให้นะก็เอามาให้น้องอยู่เด้อโต๊ะเครื่องสำอางแล้วก็อะไรเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยเป็นฝากมาให้พี่น้อง
อันนี้จะโดนแล้วไงเนาะ เอ๊ะหมวด
มันบอกมันมีมันมีของเมื่อคืนนำ แต่ไม่รู้จะอะไรเนี่ยต้องเอาแบ่งออกมาสองอันของของโตเกียวมีเมื่อคืนในไลน์อยู่ สามศูนย์เก้า นาริตะ เอ้ย
เนี่ยเรามาดูเครื่องสำอางเยอะมากเล
อุ้ยแต่มันมาเปียกแล้วนี่ตา
ย
ดูอะไรลูกดังจัง นาริตะเป็นไรคะ หืม เอาอย่างสิด้วยอ่ะสวัสดี เอฟ ซี ยังสวัสดีค่ะ อยู่กับใครคะอยู่กับป้าแต๋วสองคนบอกแม่ไปละ
เมียเพิ่นไปอ่านงาน
แม่ไปงานขันไหมตอนนี้ ขันไหม ทิชชู่เอาทิชชู่มาให้นะเดินเออ แม่นี่ไปเนี่ย เอาที่ตรงนี้ ขี้มูกไหล ขี้มูกไหล ตัวร้อนตัวนี้ ตัวร้อนอยู่
อยู่มาเอามีตัว
แม่แต่อย่าลืมกินสตรอเบอรี่นะคะอย่าลืมกินนะคะ
มาทาเขามีมาไปกินผลไม้เนาะอ่านมือน่ะ
อุ้ยสตรอเบอรี่
โอเคไหม
อุ้ยไอ้ตาเค้กมิกกี้เมาส์เลยเหรอเนี่ย
ไปดูเค้กไปดูเค้ก
อู้ไปดูเค้กเลยไปดูเค้กเลยอู้
สตรอเบอรี่
หลายอย่างคนน่ะ
บางว่าจะเฮียลูกก่อน นายแต่จะเป่าอันไหนล่ะ โอ้ย
โอ้เค้กก็จะแฉบแท้
มันจะเล่นจะอันสีชมพูเนี่ยอันสีเหลือง
ไอ้ตาชอบอันไหน อันไหนชี้ค่ะ
การ์ตูนเลย
อันนี้ อาเสียบไหมเสียบไหมคะเอาเสียบค่ะ จึ๊ก หนึ่งสามอันแน่นอนมันบอก มันบอกครบ ซึ จึ๊กอาเสียบอันนั้นด้วยไหม เสียบอันใหญ่ได้ไหมคะอ่ะ
มันแทงว่าแต่อันอันรอพ่อมาเล่ามันเกิด มันว่า
เอาเร็วหนึ่งสองสามใครจะร้องไม่แต่ร้องไหมคะ
ตาร้อนเลย
ไอพ่อร้องใช่ไหมหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to ใคร
พ่อจ๋า
พ่อจ๋าโอเค อ่ะเป่าเค้กหน่อยค่ะ โอ้นุ่นด้วยค่ะ
โอ้
ชึบ ชึบ
หิว
เอาอีก
อยู่
หิวนะ
อยู่หมกไหล
ทิชชู่ อีกอันนึงลูกอีกอันนึง
ขี้โมกเลย โอ้ฟังมียังแต่
เอ
เกือบโดนเค้กเกือบไม่ได้กินเลย
อ เค้กอย่างก็มีลูกโป่งมาทำอ่ะ
เนี่ยลืมเป่าอีกอันหนึ่งหรือเปล่า
เออ
เป่าอีกแล้ว
อันนี้เค้กอย่างเงี้ยนี่ เออ อ่ะเป่าอีกอันนึง อ๋ออีกวันหลังไหนตัวที่มีคิดดังอยู่ไหม ไม่มีแล้ว โอเคค่ะ ขอให้พ่ออะไรขอให้พ่อมีอะไร
ขอพี่กับตึกแจต้า
อ่ะจุ๊บพ่อยัง อืมจุ๊บดิ อืม
มันเป็นมอไซค์หรือเปล่ามันเป็น ประกอบไปข้างบนหรือเปล่ามันบอก
เนี่ย
มันเป็นขับรถ มันขับรถ บอกเราบนจะเอามีมาตัด
อ๋อน้อย
บอก มันบอกออกแค่น่ะ
อืม แล้ว
ไม่ของเราเลยเหรอ มีตัดกับเรื่องนี้ของว่า
มันเป็นรถเด้ เบิ้งใส่ล่ะเอามานี้ อืม
กินได้ก็เสียวเสีย
สายตามันก็เป็นหลายอย่างแต่ ประกอบมันเลย
นี่มันเป็นรถ
ทำได้ไหมล่ะลูก มันทำเป็นโต๊ะไม่ใช่บอก
มันเป็นบางทีนี่เราสติกเกอร์สีดำนี่จ้ะ
นี่เดี๋ยวเนาะบัตรเนาะ เอาใส่ขามันไหมนี่ อ่ะลองนั่งดูสิ
ไม่ได้เหยียบ
ขึ้นใหม่เลย อ่ะนั่งดูสิ โอ้ย มันไปได้ไหมล่ะ เอาดูสิมันหมุนไม่ร้อนอ่ะโอ้หมุนอยู่เดี๋ยวพ่ออันนี้ขึ้นให้
ไม่เหรอ
ไม่น่าตายหรอก
แล้วจะ
อ่ะนั่งลงทีนี้
แล้วอะไรล่ะ
ไปขี่ไปขี่ไปอย่างนู้นน่ะไปไปขี่ไปอย่างนู้นน่ะไป
เอาให้น้องเกียวนั่งพอดีเนี่ย
ไม่เกี่ยวนั่ง
เกียวนั่งแล้วพอดี
ไปขี่มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้เยอะเลยลูกให้เต็มถุงเลยไหน อันนี้ห้องอะไรห้องต่างน้ำห้องนี้เหรอ
ออกมา
โอ้มีผ้าเช็ดตัวด้วย
เอ้า
มันก็ไปยาคุ
คนลูกเองเหรอ
บาร์บี้
ไหนดูสิ ชื่อน้องอะไรนี่
บาร์บี้
น้องอะไร น้องขี้มูกกืดบ่ น้องเป่าลูกป่ว
บาร์บี้
น้องเป่าเค้กขี้มูกกืด เป่าเค้ก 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 ขี้มูกมาเป็นก้อนเลย ไหนเป่าเค้กขี้มูกกืดหนึ่งซ้ำครับ นี่ไงเมื่อกี้ในตาเป่าเค้กนี้ใช่ไหมเป่า ในตาก็มีขี้มูกมาพอดีเป็นก้อนเลยเนี่ย
เออ
เป่าเค้กขี้มูกกืด
เอาลิปลิปไปทำไมมันเดินจะลิปลิป
เอาใครทานี่
คือหนูหาเอง
เอาในตาแต่งหน้าให้บาร์บี้เหรอ
มันเคยมันคือของเล่นค่ะ
น้องตาเอาอะไรทา เอาอะไรทา
ตัว ตัวทำไมเราทำไมผมเป็นตัวลิปเลย
ไหน โอ้ยตาไปทำอะไรกับบาร์บี้นี่ บาร์บี้เป็นหน้าสีแดงเลย ดูคอบาร์บี้เป็นสีแดงเลย ในตามัดผมบาร์บี้เหรอ
หรืออะไร
มัดผมเองเหรอเดี๋ยวค่อยมัดมาสิ ทำพ่อมัดได้ไหม พ่อทำได้ไหม บาร์บี้เจ็บหัวไหมนี่เวลามัดผมเนี่ย
แล้วมันไม่เก็บคนละ
อืม
คือคือของเล่นไม่ใช่มันไม่เก็บมันไม่เก็บ
อืมอืม อืม นี่มัดตรงนี้
ทีนี้มันไม่สุกเลยตรงเนี้ย
เอาใหม่ไหมล่ะ
เออไม่สุก
เอาใหม่ไหม
อะไร
เอา เอาอีกไหมเอาใหม่ไหมอันนี้มันจืดไหม พอดีแล้ว ลาโรงเรียนหลายวันเลยหมู่เจ้า
อืม
หมู่หมู่ไม่คนเป็นบ่
เป็นหมู่ก็เป็นคือกันแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นไข้หยังแต่ว่าหมู่ก็เป็นลาเทื่อละสี่ห้าคน
อืม นาน เงินติดไปตะหมู่น้อยเนาะ
หมู่เป็นหลายอยู่
รีบรีบรีบมาอยู่ตรงนี้รีบมา
ไหน เอ้ารีบติดใครนี่เอารีบใครมาทา
ดูทาเอง
หนูขโมยรีบใครมาทา
ดูทาเอง
ไหนรีบหนูอยู่ไหน
รีบดูเอาไปทิ้งแล้ว
เอ้า ทิ้งทำไมล่ะ ทิ้งให้ยังล่ะ
มันแดงอะไรจะไปเอาไปทิ้ง
อืม
เป็นแดง
อากาศอีกตะบรีอากาศอีก
เห็นไหมตามันแดงเลยไหม
ตาแดงต้องเจ้าของเอาอะไรไปทามันนะ
ตาแดง
เอ้า
มันปากขี้มูกบ้าง
อืม ออกเค้กขี้มูกกืด เสียวฟัน เสียวฟันเสียวฟัน
ทั้งทันดันทั้งท่อมสิ้นนี่หายใจทั้งนั้น
อืมนั่นสีสูงใส่สาวน้อยลอยโลกบ่ลูก
หลายโรคคัก
สาวน้อยลอยโลก
เพราะว่ามันไม่มีขาเลย
ตัวมันเนี่ยตุ๊กตาไปเนี่ยมีแต่ตัวมันเนี่ยมี ฐานไปไหนเนี่ย ตุ๊กตาฝรั่ง
ข้างหลังอะไร
บอกสิที่เดี๋ยวหนูก็หายแล้วค่ะ
ตัวข้าหายแล้วค่ะ
ใกล้หายแล้วค่ะเป็นไข้อยู่ค่ะ
เป็นไข้อะไรไม่ได้ตัวร้อน
เอา เป็นยังขนาด ตัวบอลอย่างคือคือคือหวันแต่กันเนี่ย
เป็นน้ำมูกร้อนที่เป็นอะไรเป็นเป็นตุ่ม
ไม่เป็นอะไรเลยเหรอทำไมตุ่มเต็มตัวเลย
ไม่ได้เป็น เป็นอะไร
หืม
ไม่รู้ดิ
อ๋อ
อยากเมื่อได้หันจะกลับบ้านแล้ว
ไม่ได้ตัวร้อนเอง
คุณหมอบอก
ไม่ได้ตัวร้อนเลย
คุณหมอบอกว่าถ้ายังไม่ถ้ายังไม่หายต้องฉีดยานะนี่ ฉีดยาเสร็จตัวจุดเลย
ไรดูกินข้าวอีกเว้ย
กินเยอะไหมล่ะ
กินข้าวแล้ว
ถ้ากินไม่เยอะเขาให้นอนอีกสองคืน
กินเป็นแล้ว
กินเยอะเท่าไหร่อ่ะ
เอาแป้ง กินนมเยอะอ่ะ
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
กินดูกินน้ำแล้วเกลือเยอะที่
อ๋อกินน้ำ
กินน้ำ
คืน
เกลือเยอะ
เกลือ
กินข้าวเยอะไหมล่ะ ถ้ากินข้าวไม่เยอะเขาจะให้นอนอีกดิ
ตอนหนูแปรงฟัน
โหไม่กิน
หนูแปรงฟันเยอะให้
ไหนพ่อดูปันสิ ปันขึ้นยัง ยังไม่ขึ้นเลย
ไม่ใช่ดูพ่อพ่อ ห้าห้าวันถอนฟันแล้วอยู่น้องให้จะมีมันเดี๋ยวมันต้องขึ้นลงไป
อ่ะหนูจำได้ไหมใครพาใครพาหนูมาถอนฟัน
พ่อ
ทานเจ็บไหมล่ะ
หนูไม่เจ็บ
ไหนดูมีฟันแมงอีกไหมล่ะอ่ะ ถ้าไม่แปรงฟันเราจะบอกเลยนะจะได้ไปถอนอีกค่ะ ดึงออกอีกค่ะ
แม่ เดี๋ยวแม่จะแปรงฟันให้เดี๋ยวมันไม่ผุหรอกถ้าเด็กแปรงฟันมันก็เหลือกเลย
นั่นแหละก็ถ้าแม่กับป้าพาแปรงหนูก็ต้องแปรงนะ ถ้าหนูแปรงแป๊บเดียวหนูจะ
โอ
ฟันด้ำๆฟันเหลืองๆ
ย ไป
เป็นเจ้าเสียงดัง
กรีดกลางของสั้นเล็กน้อยเหมือนสั้นนี่
เนี่ย
จะมีร่วมมิตร
หน่อย ห้องต้องถามกับไฮเบิร์ดขึ้น
เฮ้
หน่อย
ย